GLC 220d AMG Dynamic ครับท็อปสุดเลย
อันนี้คุ้ม
วารันตี 8 ปี
8 ปีเต็ม
ก็เหลือเต็มๆเข้าศูนย์ไปอีก 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางด้วย
2030อะสบายใจได้เรื่องเครื่องเกียร์ระบบไฟช่วงล่างต่างทุกอย่างเลย
ใช่ รถ 22 ปลายปีเลย เลขไมล์33,000 น้อยจัดเลยนี่น้อยจัดเลย
33,000วิ่งน้อยจัดเลยอันเนี้ย
โอเค ราคาค่าตัว 239 คุ้มมาก ๆ ครับวารันตีถึง
239
8 ปีเต็มถึง
วารันตีก็ไป 400,000 แล้ว
2030เดี๋ยวโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เบนต้นมอไลฟ์เวลาเดิมบ่ายโมง
กดไม่บอกกดไม่บอกโอเคก็บ่ายโมงตรง เจอวันนี้ก็ที่ปรึกษาการขายแบงค์แล้วก็ปอนครับ
ครับ กับปอนครับ
อยู่กับรถ SUV
ทั้งสองคันเป็น SUV นะ
นี่อันนี้เข้าเรื่องเลยแบบยอดนิยมมาก ๆ ทางเบนซ์กับทาง
ใช่
BM เลยก็คือ GLC 220d
X3
AMG Dynamic ตัวท็อปเลย
AG
แล้วก็ตัว
โอเค BMW X3
X3 ตัว M Sport LCI
M Sport ใช่
อันนี้ก็ facelift นี่มาครบเลยแล้วก็โฉมนี้ขาดห่างหายไปนานมากเพราะว่าเราไม่ได้มาเลยไมล์น้อยๆ warranty
ใช่โอ้แต่ ใช่แต่นี้มาแล้วคุ้มมาก เดี๋ยวรอดูรายละเอียดคันนี้คือคุ้มจัด
เดี๋ยวต้องบอกเลยว่าวันนี้ warranty ยาวๆ โอเค มา เดี๋ยวจะพาไปไล่ดูกันเลยครับ นี่ก็ตั้งแต่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเขาก็ ไฟแบบ multi-beam เนาะอยู่แล้วตัวเนี้ย multi-beam
Multibeam เหมือนเดิมเป็นตัวท็อปเลยกระจังหน้า
สวยนี่ Diamond Grille
Diamond Grille เซนเซอร์รอบคัน
ทั้งแถบเลย Distronic แล้วก็ได้กล้องรอบคันด้วยคันนี้นี่การตกแต่งข้างล่างเขาจะแบบแต่งแบบโครเมียมเลยนะ
กล้อง โครเมียม
แล้วก็จะมีเป็นแบบ AMG Body Styling รอบคันเลย
ชุดแต่งรอบคัน
นี่พูดแบบแรปนะแล้วก็ล้อเป็น
นี่
5 ก้านคู่ขอบ
ห้าก้าน
19 ครับ ก็จะสีเทาปัดเงาโครเมียม นี่เบรกก็ใหญ่อยู่เนาะแค่ไม่ได้ปั๊มตา
เบรกใหญ่เบรกใหญ่
โอเค มา
ด้านข้างมาดูกันว่า
หน้าข้างก็จะมีกาบบันไดข้างตรงนี้เนี่ยขึ้นได้แบบนี้เลยดูดิรถไม่โยกเลยนะ
กล้องด้านข้าง
แข็งแรงมาก แต่ว่าไม่ได้เหยียบหรอกข้างเนี้ยโอเค
นี่ ให้มันดูรถมันดูแบบบึกบึน
นี่พามาดูแบบข้างๆเลย keyless
คีเลสซีบาน
4ประตูเลยนี่แล้วก็ blind spot ทุกอย่างก็ครบเตือนมุมอับสายตา เดี๋ยวจะเปิดไฟข้างหลังให้ดูครับอันนี้
ฟริง
ปึ๊บ ดีเซลล้วนนะครับคันนี้แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลัง2ล้อ
ดีเซลล้วน facelift
ไปพร้อมกัน4ล้อนี่ <laughs> นี่
นี่ไฟท้าย
GLC 220d
LED ฉบับของตัว facelift ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับกล้องมองหลังอีกมี
สวยมากอ่ะ ดูดิ
diffuser ตกแต่งมีเส้นโครเมียมให้ท่อคู่
diffuser ตกแต่งแบบท่อคู่นะ ตกแต่งท่อคู่อันนี้
ใช่ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม
ไฟฟ้าเลย
kick sensor มีให้ครบ
ปึ๊บ เตะง่ายนะของเบนซ์อะเตะไปตรงกลางก็เตะเปิดปิดสบายๆแล้ว
ใช่ นี่มีถาดให้ด้วย
นี่ลูกค้าเก่าดูแลมากนะครับ เพราะว่ามีตัวถาดรองเนี้ยมาด้วยตรงสักหลาดไม่เป็นรอยเลยแล้วก็ยังไม่ได้แกะ
ใช่ ถาดด้วยอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ แผ่นปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวตรงนี้มีให้หมด
แผ่นปิด นี่
ด้านล่าง นี่
ครบเลยอ่ะคันนี้คือ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างมั้ย
นั่นน่ะจิ นี่แหละของเบนซ์
ยังไม่แกะยังไม่แกะเอามา
ยังไม่ได้แกะดู
โอ
มาป้ายสามเหลี่ยมทุกอย่างมีให้นะครับ
เค
โอเคครบถ้วน นี่
สวยงามจริงๆครับคันนี้แล้วก็รุ่นใหม่แบบนี้เราก็จะพับเบาะจากตรงนี้ไปได้เลยนี่กดไปเลย
ใช่ กดปุ๊บมันดีดไปให้เลยนะครับ
ดีดไปเลยเนี่ยจะดีดลงไปเลยพับแล้วก็ยัดของแบบแนวยาวได้เลย
ขนของง่าย อันนี้ออกได้
ถ้าจะเวลาพับกลับขึ้นมาก็แค่เอามือเนี่ย เดี๋ยวเราดู belt เสียบไว้
ใช่ครับดึง belt หลบแล้วก็ดันเข้าไปแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
อันนี้ก็ดึงออกได้เผื่อจะขนของที่แบบชิ้นใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็
เป็นดีเซลล้วนแล้วก็คือคันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลย GLC เป็นรถรุ่นที่ขายดีมากๆของที่นี่อยู่แล้วแบบ
ใช
เข้ามาโอ้เข้ามาแป๊บเดียวก็ไปแล้วเนาะวันสองวันมะไปแล้วเดี๋ยวคันนี้
่ ก็เรียกว่ารุ่นยอดฮิตรุ่นขายดีแต่คันนี้จะไฮไลท์กว่าเดี๋ยวรอดูรายละเอียด
ไฮไลท์เลย ตรง warranty อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อน
warranty ฉ่ำๆ
เลขไมล์อยู่ 33,000นี่ดีเซลล้วนวิ่ง 33,000
33946 วิ่งน้อยวิ่งน้อยวิ่งน้อยเลยแล้วก
วิ่งน้อยมาก ได้
็
memory 3 ตำแหน่งครบ
memory 3 ตำแหน่งเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี lumbar ด้านหลังอย่างให้นะครับกระจกออโต้หมดเลย
เดี๋ยวจะ มา ตรงนี้อยากนั่งมากเลยเพราะว่าเบาะเขาสบายมากนี่เบาะเขานุ่มสบายมากนะแล้วก็ปรับได้หลากหลายเลยปรับจากตรงนี้เลยเนี่ย
ให้แบงค์นั่ง เบาะนุ่มเบาะนุ่ม
รองน่องก็มี
นี่ครับคือถ้ากลัวเบาะสั้นไปสามารถเพิ่มพื้นที่รองน่องได้นะครับจะได้สบายเวลาขับขี่
สตาร์ทก่อน โอเค เนี่ยดีเซลเสียงไม่ได้ดังเลยนะครับ
ไม่ดังนี่ ambient light กล้องมองภาพรอบคัน
เสียงแบบเสียงโอเคเลย
Apple CarPlay
ครบเลยอ่ะเนี่ย
ใช้ได้
กล้องรอบคันก็มีเนี่ยปืนชัดแจ๋วเลย
นี่
กล้องรอบคันอันนี้ก็ประตูเปิดอยู่ก็จะเป็นแบบนี้ ปุ๊บโอเคเข้าปีกัน เนี่ยพวงมาลัยก็เป็นแบบท้ายตัดแล้วครับ AMG มาพร้อมแบบ Paddle Shift หมดเลยเกียร์ก็จะมาอยู่ตรงนี้ละทั้งหมดเลย แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ โอเคแล้วก็คุมจอตรงนี้จอเราก็จะเปลี่ยนได้แบบหลากหลายมาก ปุ๊บนี่เอาแบบว่าสปอร์ตเลย AMG เนี่ยเปลี่ยนทั้งสองหน้าจอเลย คลาสสิกแล้วกัน โอเคแป๊บนึงนะ ทิปโอเคมาแล้วก็การตกแต่งก็เป็นลายไม้ครับลายไม้นี่เดี๋ยวต้องเรียกตังมาพูดชื่อนะชื่อยาวๆเนี่ยนะใช่ปะการตกแต่งลายไม้เนี่ย
ไอ้นะครับ Open Pore
โอเค แล้วก็จอเป็น touch screen
ลายไม้ Open Pore
จอเป็น touch screen เลยตัวนี้
touch screen ได้ใช้ touchpad ได้นะครับ
แล้วก็แน่นอนครับของทางเบนซ์ก็ระบบความปลอดภัยครบช่วยเบรกอัตโนมัติถอยจอดอัตโนมัติอะไรทุกอย่างครบหมดแล้วก็จะมีเรื่องไฟ
ใช
Ambient Light เขาก็จะเด่นตรง
่
Ambient Light เพราะว่าสีจะหลากหลายมากนะครับ เป็น multi อันนี้เป็นสีเดียวสีเดียวสีแดง
64 สีไปเลย
เดียวเลย
Ambient Light มีคำถามจากทางบ้านว่าคันไหนใหญ่กว่ากันครับ
ไฟเขาก็จะออกได้ อ๋อถ้าไซส์จะขนาดพอๆกันเลยเพราะเขาเป็นรถ segment เดียวกันได้
ใกล้เคียง ใช่
แล้วเขาจะเป็น segment เดียวกันเลยปิดอันนี้ก่อน ปิด
นี่
นี่เนี่ยไฟสองเท้าก็สีเปลี่ยนด้วยนะเนี่ยเห็นไหมทั้งแผงเลยเอ้ยทั้งแผงเลยทั้งหมดเลยนี่ แอปก็ใช้ได้นะครับ Mercedes Me ก็คือเชื่อมผ่านโทรศัพท์เนี่ย Apple CarPlay Android Auto รองรับหมดเลยเสียบปุ๊บก็คือขึ้นเลยแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะได้แบบเป็น Touchpad มาอยู่นะครับใช้งานง่าย touch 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 ไปหมดไหนก็กดลงไป Enter เข้าเลยพวกปรับโหมดพวกถอยจอดเนี่ย Individual Sport Comfort Eco ครบ มี manual เกียร์ให้เล่นด้วยสำหรับแบบว่าขึ้นเขาลงเขาหรือแบบเราซัดจะซัดโค้งเล่นอย่างเงี้ยครับเนี่ย paddle shift เล่นได้เลยซิ่งได้เลยนะฮะเนี่ย
ซิ่งเลยใช่ไหม
แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆคันนี้เป็นดีเซลล้วนเลย มาพร้อมหลังคาแก้ว นี่มาพร้อมหลังคาแก้วเลย เปิดปิดได้ แล้วก็จะมีม่านอีกชั้นด้วยนะหลังคาแก้ว เพราะว่าต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ตัวเนี้ย ป้ายแดงไม่มีแล้ว AMG Dynamic
ใช่
ป้ายแดงตอนนี้ GLC 220D อ่ะดีเซลล้วนจะเป็นตัว
ดีเซล ไม่มี AMG
Avantgarde แค่ตัวเดียวเลย
ใช่
ซึ่งบอกเลยว่าออปชันไม่เท่าคันนี้แน่นอนใช่หลังคาแก้วอะไรเงี้ยไม่มีแล้วพวกนั้น
ใช่ครับ อืม คันนี้ยังมีหลังคาแก้วพอดีมีคำถามจากทางบ้านเหมือนกันว่า
โอ้คันนี้มีหลังคาแก้วอยู่
X3 มีสลูปไหมมีนะครับ
X3 ก็มีเหมือนกันใช่ X3 ก็เป็น panoramic glass roof เป็นหลังคาพ่วงแบบทั้งคันเหมือนกัน
ใช่ เต็มเต็มออปชั่นครบๆเหมือนกัน
เนี่ยดีเซลไม่ได้ดังเลยนะสำหรับแบบถ้าอาจจะเป็นเหมือนภาพจำป่ะใช่ไหมสมัยก่อนที่เสียงดังสั่นมาข้างในอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูดิกริบเลยอ่ะเบาะคือไม่ยับไม่ขาดไม่เลย
ใช่ดีเซลต้องเสียงเครื่องดัง คันนี้ถือว่าเบาะแบบเบาะกิฟจริงๆนะ
ไม่ยับไม่ขาดไม่นั่ง <laughs> เนี่ยแอร์ตอนหลัง
ไม่มีแบบไม่มีคนนั่งเลย
เนี่ยสบายก็คือ segment เนี่ยครับดูดิ headroom เหลือแบบเหลือๆเลยแล้วก็เวลาเราเปิดของตัว panoramic เนี่ย glass roof ตรงเนี้ยข้างหลังก็โป่งขึ้นด้วยนะครับข้างหลังก็จะมีตรงนี้แต่เวลาเปิดเขาก็จะเปิดครึ่งหน้า
เนี่ยเวลาปิดปุ๊บมันก็จะปิดม่านหลังไปด้วย
เปิดข้างหน้า ปิดม่านหลังไปเลย ร้อนๆก็ปิดม่านอีกชั้นได้เนี่ยเดินทางไกลๆก็มีตัวที่วางแขนกับตัวที่วางแก้วเพิ่มขึ้นมา
อ่า
แล้วก็ของคันนี้เบาะหนังเขาสบายมากเลยเขาได้เบาะหนังแท้มา
เบาะนุ่มจริงนะ
เบาะนุ่ม แล้วก็ตรงเดินได้เห็นไหมเขาจะเดินได้เป็นสีแบบ
เทา
กลืนๆกับเบาะไปเลยนะเน้นความเรียบหรู
เป็น เหมือนจะเป็นเทาๆหน่อยนะมีลูกเล่นนิดๆใช่
นะ ใช่ไหม แบบว่าเหมือนเน้นความเรียบหรูไปเลยอะเบาะดำถ้าสำหรับคนไม่ชอบแบบพวกเบาะแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงล่างเขาก็สบายกว่าตัวคูปนะ
นุ่มนุ่มนุ่มกว่านุ่มกว่าตัวคูเป้ใช่
การขับขี่นุ่มกว่า ก็คือนุ่มๆแน่นๆก็คือมาทางเบนซ์เลย
ใช่เลย
โอ้ปิดแล้วก็เงียบเลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะโอ้ sorry เดี๋ยวเราจะสรุปวันนี้คร่าวๆก่อนนะครับก็คันนี้จะเป็น GLC 220D ตัวท็อปสุดเลย AMG Dynamic มาพร้อมดีเซลล้วน 2,000 cc แล้วก็ ราคา เดี๋ยวต้องบอกก่อนปี 22 ไมล์แค่ 33,000 วิ่งโคตรน้อย
ปี22 ไมล์ 33,000 warranty
ปลายปีแหละ 8 ปี
คันนี้ซื้อ Extra การันตีมาเต็มหมดแล้วก็คือรถปี22ก็8ปีบวกไปก็เป็น 2030
อีก 5 ปี ใช่ โอ้ 2030 เลย
ปี 2030 แล้วปลายปี
สุดอะนะ
2030 อีกก็คืออีกนิดเดียวจะ 2031 ละ
จริงๆคันนี้ warranty เขาต้องหมดตั้งแต่ 25
ใช
นะอัน่นี้ก็คือไปหมดเลยปลายปี 2030 ก็คือ 8 ปี
เกือบเกือบ
โอ้ซื้อ warranty นี่
เหลืออีกเหลืออีกเกือบ 5ปีนะ 4ปี11เดือนได้อะแบบโอ้ยาว
มี 300,000 ได้นะ 5 ปีตีเลย warranty ศูนย์ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมเรื่องอะไรเลยครับเราเข้าศูนย์เบนซ์ได้ทั่วประเทศเลยเบนซ์ไทยแลนด์เข้าได้หมดเลย
ใช่ แล้วตัว Extra การันตีเนี่ยมันไม่ใช่ลดจำนวนที่คุ้มครองลงนะมันคือเหมือนตอนออกป้ายแดงเลยทั้งคันยกเว้นแค่อะไหล่เสื่อมเฉย
ใช่ต่อเนื่องเหมือนเดิมเลย ขับไปรถมีปัญหาอะไรซึ่งดีเซลปัญหาเขาน้อยมากอยู่แล้วเขาไม่มีเลยแล้วก็ถ้าแต่สมมุติถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆอ่ะเข้าเบนซ์เลยใช่ไม่จำกัดระยะทางด้วยของเบนซ์
ๆใช่ เคลมฟรี ไม่จำกัดระยะทางเคลมฟรี
โอเค คุ้มค่าคุ้มค่า โอ้ซื้อเพิ่มเองมีสามกว่า4 แสนอ่ะ
สี่แสน สามสี่แสนมีแน่นอน
3-4แสนมีแน่นอน 5 ปีเต็มโอเคแล้วก็คันนี้ค่าตัวแค่2,390,000
ใช่
บาท
โหราคาดีแล้ว
นี่บอกเลยว่าปรับลงมาแล้วด้วยนะ239เพราะปกติจริงๆเราขายกันคันนี้ต้องมีแบบ25
ใช่
up อ่ะ
อ่า
เนี่ย
คันนี้นี่ถือว่าถ้านับจากตัวที่ซื้อ
239
warranty มาแล้วราคานี่ไม่ถึง 2 ล้านเลยนะ
โอ้โห จริงเพราะว่าราคาที่หายไปจากป้ายแดงเยอะพอสมควรเลยแบบว่าออกป้ายแดง379
จริง
38อ่ะแล้ว warranty เพิ่มอีก
ใช่
up ไปเป็น4 ล้าน
4 ล้าน
นี่ก็เหลือ 239 save เกือบ2ล้าน
ก็ save ไปเกือบ 2 ล้านละ
GLC 220D AMG Dynamic ครับท็อปสุดเลย
อันนี้คุ้ม
warranty 8 ปี
8 ปีเต็ม
ก็เหลือเต็มๆเข้าศูนย์ไปอีก5ปีไม่จำกัดระยะทางด้วย
2030อะสบายใจได้เรื่องเครื่องเกียร์ระบบไฟช่วงล่างต่างๆทุกอย่างเลย
ใช่ รถ 22 ปลายปีเลย อะไรนะเลขไมล์ 33,000 น้อยจัดเลยวิ่งน้อยจัดเลยโอเค
33,000 วิ่งน้อยจัดเลยอันเนี้ย
เชื่อไหมคันนี้ไปเร็วไปเร็วกว่านู่น
<laughs> น่าจะไม่นานอันนี้เรียกว่าจะไม่นาน
เร็วแน่นอน ฮะ ไอ้สามเหลือคันเดียวอันนี้ก็มีคันเดียว
ใช่
ใช่แล้วก็ ราคาค่าตัว239คุ้มมากๆครับ
239
warranty ถึง8ปีเต็มถึง
วารันตีก็ไป400,000แล้ว
2030โอเคก็
วารันตีไปเล่นไป400,000 แล้วราคา 239ยังไงก็คุ้ม
วันนี้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไลฟ์ไปก็ขายออกแล้วโอเค
อ่า <laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ก็ฝาก ติดต่อตามช่องทางก็ทุกช่องทางเลย YouTube Facebook ทุกอย่าง
ได้ ครับ Facebook IG TikTok ได้
แล้วก็จะมี LINE Open Chat เนี่ยที่อย่างเนี้ยรถเข้ามาปุ๊บเนี่ย
เราจะอัปเดตให้ก่อนใคร
ก็คืออัปเดตที่ LINE Open Chat ก่อนใครเลย
ใช่
โอเคแล้วก็
มาดู
โทรตรงก็ 092-924-5641 วันนี้คนแรปเลยอ่ะ
641 เร็วมากครับเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย9โมงถึง 18.00 น.
6 โมงเย็น
ถึง 6โมงเย็น
โอเค
โอเคก็ประมาณนี้นะวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกับทางคุณเน้งเพราะว่าจะมีรถเข้ามาใหม่อีก
อ่า วันนี้ประมาณนี้ไป ใช่ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้มีคันใหม่เข้ามาอีกเดี๋ยวรอดูกันว่าคันไหน
โอเคบ่ายโมงตรง โอเคได้เลยครับวันนี้ก็ประมาณนี้โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ